สถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็ล้ม ตู้เสียงกลางล้มนะครับ หลังจากฝนเซาตกแล้วครับ โครงก็ล้มครับ กะล้มก็ลุกได้ครับ คานนี่พังเบิดครับ คานนี่มุ่นเบิดเลยครับ เอาบ่ได้เลยคาน ต้องได้ไปเฮ็ดใหม่ครับ คาน มุ่นเบิดเลย คานก็หัก เดี๋ยวพามาเบิ่งตู้ก่อนนะครับ คานนี่เบี้ยวไปเลย ตู้นี่หลุดเลยครับ หลุดออกเลย หลุดออกเลยครับ เรียบร้อยหมดเลยครับ ปากเสียงแหลมก็แตกหักเลยครับ นี่ครับ แตกไปเลยครับ แตกครับ แตกหมดเลยครับ นี่หลุดออกไปเลยครับ หลุดออกไปเลย เสียหายหมดเลยครับ เอาแผงหลังนะครับ จากห้าชั้นนะครับ เอามาใส่เป็นโครงข้างแทนก่อนครับ ต้องแก้สถานการณ์ไปก่อนครับ แล้วก็เสียงกลางตอนนี้ก็จะแบ่งจากฝั่งนู้นนะครับ ข้างละแปดนะครับ จะแบ่งฝั่งข้างนู้นมาใส่เป็นฝั่งละสี่ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์โจนี่ครับ มาให้กำลังใจ เรียบร้อยครับ
โอ้ กำลังมา กำลังแล้วงาน
เรียบร้อยหมดเลย ล่มหมดเลย
ลมแฮงเท่าไหร่เนาะ
แม่นครับ ลมแฮงครับ
ครับ สำนักงานเลยครับ
นี่ครับ สำนักงานน้องป๊อปก็อยู่นี่ครับ นี่ครับ แก้ไขไปก่อนเนาะครับ
เอาเลย บ่มีซีเรียส
ครับ เป็นข้างละสี่ใบ
เดี๋ยวน้องป๊อปรับจบ
ครับ จากข้างละแปดเป็นข้างละสี่ใบครับ กำลังเร่งครับ ล้มได้ก็ลุกได้พี่น้อง เอาไปสี่ใบ แล้วก็ถอดโฟร์ไฮออก แล้วก็ไปเอาตัวนั้นมาใส่
เกิน เกิน ลงมาเพื่อน ไปก็ได้ลงมาผู้หนึ่ง เอาเบียงมา เอาคืนนี้เอาคืนนี้ตัวเอาคืนนี้ มีแล้ว มา เอาคืนเอาคืนตัวเอาคืน ว้าสุกมาจาน สุกมาสุกมา สุกมาบัด สุกมา เอาดอมดอมด่างมันลง ดอมด่างมันลง เออบอยเดี๋ยวเดี๋ยวดอมด่างมันลงดอมด่างมันลง เอาไรตั้งเอา เอาไปตั้ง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  เอาลง ตัวจะปล่อยได้สัวแล้ว โอ้ยก็เอางามันแม่งจับจับเอาหนามันไหม เอาหนามันเออมันยังมีหมองจับ
ไปเอาไปเลี้ยงไว้ ย้ายฝั่งนี้ไปนะครับ เดี๋ยวสิได้จักใบเบิ่ง
ลงลง ลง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 
สู้ไปแล้วครับพี่น้อง ค่าจ้างมื้อนี้ก็30,000 บาท แต่ว่าค่าเสียหายโอ้ย ท้ออยู่ครับแต่ว่าก็ถอยบ่ได้ เอาเดี๋ยวเบิ่งกับทีมงานก่อนครับพี่น้อง ล้มได้ก็ลุกได้ครับ